ปู่ฝันว่าได้ดาบสอง ดาบสองอัน ดาบ ดาบสองอันมาเอา บาทลูกหนึ่งเอามาตั้งนี่ คือว่าคือว่าเป็นบาทได้นี่ เอามาตั้งนี่ บาทนี้เพิ่นเอาบาทมาตั้งเอามาตั้งแล้วบาทนี้ เขาเลยตีกลองเหย้ามา เพิ่นเลยเห็นได้ยินเสียงกลองเหย้าแล้ว ผ้าดาบดาบสองอันนี่ฟ้อน ฟ้อนเฮ็ดจังไดฟ้อนโอ้ผู้ที่เตี้ยมันก็ฟ้อนงามเดี๋ยวว่า ถาม ฟ้อนงามงามผู้ที่เตี้ยไหม ผู้อยู่นี่ล่ะเพิ่นผู้เพิ่นล่วงไปนี่ล่ะ
โอ้ผู้ ผู้เพิ่นเจ้าของเพิ่นอยู่นี่ว่าอะไรเจ้าของเก่าเพิ่น
เจ้าของเก่า
ดาบสองอัน
อืมเออดาบดาบสองคือดาบโบราณนี่ดาบอัน เป็นดาบโบราณเดี๋ยวดาบอันนี้
ดาบยาว
มันดาบยาวคือยังคือจังเพิ่นอิหยังก่อไล่ล่ำคนคนโบราณน่ะนะ
เออล่ำดาบล่ำหยังเสร็จแล้วบ่อืมคือจัง
เออล่ำหยังแต่ว่าเอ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 าบาตรมาตั้งไว้ก่อนเขาสิใส่บาตร อันได้ยินเสียงกลองกลองเหย้ามา เอ๊ะยินเสียงเสียงกลองเหย้ามากันเลยจับดาบไว้แล้วก็ลงฟ้อน โอ้ผู้ที่เตี้ยคือฟ้อนงามเลยซั่นน่ะ
อืม <laughs> โอ้ปูปูนี่เป็นฟ้อน
อืม จักสิตีเป็นอิหยัง
เอา ไม่เตี้ยตีเป็นหยังเหมือนกันจังซั่น
จัก
<laughs>
หาก้อนก็พันว่าจุด
เมื่อมาก่อนกับฟ้อนคือกัน
หาก้อนก็ฟ้อนจุดลูกไฟ มันออกอายุเพิ่น
อายุเพิ่นเจ็ดสิบบ่จ้ะปู่
เจ็ดสิบ
เจ็ดสิบตอนเพิ่นมรณภาพเป็นเจ็ดสิบ
อืม
แต่ว่าถามไม่ออกอยู่หลวงพ่อเพิ่นอายุเท่าไหร่เพิ่น
ปาน
ก็ถามศาลาพศเท่าไหร่ก็บ่ฮู้พศนี่ก็บอกเขาเจ้าอยู่ข่อยมานี่เพิ่นตั้งศาลานี่ข่อยมาวางศิลาฤกษ์อยู่
อืม
มาอยู่ว่าพศห้าสิบก็ซั่นดอก บ่ได้บอกเลขเด้เห็นดอก
ปาดเขาเทิงล่างเทิงบนเทิงเจ็ดศูนย์อายุเพิ่นเทิงอันพศ
แต่ว่างวดนี้ก็เพิ่นมาให้คือเก่าแต่ว่ามันเพิ่นว่าตีปัญหาเอา
เพิ่น อื ม
ก็คือว่าให้สามตัวโลด
อุ้ย
บาทมันเป็นอิหยังหั่นดอกนะ
ฐานเป็นหยังมันสิเป็นศูนย์เท่านั้นตัวเนาะ
จะออกศูนย์ เจ็ดสิบ
แต่ว่าผู้อั่น
ถ้าออกศูนย์เจ็ดยังจะออกเจ็ดศูนย์ออกไปเถอะ
ผู้อั่นผู้อั่นผู้เพิ่นฟ้อนนี่ผู้เก่าเดะบัด
จะตีไปจังซั่น
แต่ว่าห้าว่าบาทมันเป็นตัวงวดที่แล้วมันเป็นศูนย์เจ็ด งวดนี้มันจะเป็นเจ็ดศูนย์
แต่ว่าแต่ว่าอันเลขเขาเจ้าก็มีแต่ว่า ห้าศูนย์ตัวเก่าผู้ใดก็ว่าแต่อันเก่าอันเก่าอยู่นี่
เออ
มันสิออกอยู่
แนวแนวลูกปิงปองบ่ลงไปในน้ำก็จกขึ้นมาดอกสิว่าจังได๋
มันบ่ฮู้บ่รู้จักว่ามันสิออก มันสิออกตัวใด คันรู้จักแล้วก็โอ๊ยก็ไปซื้อก็บ่ได้บอกผู้ใดก็ไปซื้อเอาโลดมีเงินอยู่ในก็มีกระเป๋าก็มีอยู่เนาะ
มันก็แม่นอยู่แหละปู่เฮาก็ปั่นไปแล้วเนาะ
ว่าหาลูกศิษย์ก็สิได้มาให้เฮ็ดอันหลังคางามๆซอยปูนน่ะเนาะจ้ะ
ปั่นบุญไปแล้ว ปู่บ่บอกปู่ก็เอาเอาแต่ผู้เดียวมันก็บ่มีผู้มาวัดแหล้วเนาะแม่นบ่
ก็ฝันว่าซ้ำนี่ล่ะก็บ่ก็บ่ฝันอีกเมื่อคืนก็บ่ฝัน
เออ
คือว่าปู่ให้ตั้งแต่ต่องวดแล้วแม่เตี้ยเขียนให้อันหนูอยู่ว่างหั้นแม่นตัวนี้บ่จ้ะ ปู่เขียนให้
มันให้มันให้มันให้ศูนย์เจ็ดสามหกสาม
อืม
มันเขียนให้
อืม เพิ่นเขียนให้หรือป๊าด
แล้วมันก็บ่ฝันมันก็
โอ้ปันอันปูนิมิตได้อันเพิ่นเขียนให้เลยศูนย์หกสามได้เห็นบ่
เรียกออกมื้อนี้มื้อรุ่นก็ฝันต่องวดเลย
ฝันต่องวด ฝันว่าจังไหนฝันว่า
เพิ่นเขียนให้
เพิ่นเขียนให้
เพิ่นเขียนให้เลย นั่นแล้วก็จังสั่นแล้วมันมันแนวมักพอดีเพราะว่า ก็คิดว่าสิซื้อเลขตัวนี้อยู่แล้วนะ ตั้งแต่ต่องวดพุ่น
อืม
ฝันว่า
ให้หนีเพิ่นว่าบ่ม่วนไว้บ่ให้หนีบ่ให้ไป
อ๋อเพิ่นเลยเขียน
ถือกันอยู่กับเพิ่น คันไปเห็นกันจับมือเจ้าอาวาสโลด
ว่าเฮาก็ ว่าแต่สวดมนต์สวดพอแล้วก็ปู่บอกเลขแหน่คันอยากกินข้าวแจก
ถือกันอยู่
เออเนี่ย
เฮาก็ว่าจั่งซี้เนาะ
ว่าสิเฮ็ดบุญหาเพิ่นบ่มีเงิน
บ่มีเงินคือกันสิเฮ็ดบุญ อันเอาบอกมาบอกก็บอกสามตัวเต็มๆเด้อปู่เฮาว่าจั่งซี้มาหาขน้อยบ่ได้ไกลมาหาหลวงปู่ หาหลวงปู่อีเฮาว่า มาบอกเพิ่นโลดเอาสามตัวเต็มๆก็ว่าเอาจักสี่แสนห้าแสนพอได้เฮ็ดบุญกฐินเฮ็ดบุญแจกข้าวให้เฮาว่าจั่งซี้
เฮ็ดบุญแจกเขา
แต่ก็เตี้ยมามาก็ขึ้นมาก็ฝันว่ามันบ่ม่วนม่วนน่ะ มันสิไปยากอิหยังเลข
เฮาเลยว่าจั่งซี้
บ่ได้บอกยากดอก
บัดนี้ครูบาเลยว่า
เขียนให้เลย
เขียนให้เลย
อืม
แต่ว่าก็บ่นั่นดอกมันบ่มั่นใจนะเพิ่นเขียน
นี่ล่ะ
เออเพิ่นก็เลยว่าบ่เพิ่นเลยว่าบ่มั่นใจปู่เพิ่นว่า
เป็นตัว
คันตัวใดบ่มั่นใจดิไปออกคันตัวใดคักๆดิมันบ่ออก
อืม
นี่แหละตัวตัวบาทนี่ตัวบาทนี่คักอยู่แต่ว่า
แต่เฮาสิตีเป็นตัวใด
อันดาบสองเหลี่ยมนี่นะมันสิตีเป็นหยัง มามันซาซาฟ้อนเพิ่น
แต่ว่าบาทมันก็ศูนย์อยู่แล้วแหม
ผู้ที่เตี้ยฟ้อนงามๆนี่จับดาบล่ำคน
อืม
แต่ว่าบาทมันก็ศูนย์อยู่แล้วเนาะ
โบราณแหม
สิหกศูนย์นี่แล้วบ่หกศูนย์ก็สามหกนี่แหละคือจัง
อืม
ปู่เพิ่นเขียนให้แล้วเพิ่นมาบังอีกเดินี่เขาว่าเพิ่นมาบังอีกนี่
อืม
แตะพัดนี่มานี่บ่บ่มากวนแล้วตะกี้โอ้ยว่าแต่ทำวัด แล่นอ้อมอยู่พัดลมอยู่ที่แล่น
อันนี้เอาให้ปู่บ่
อืมให้ปู่นี่แหละ
เอาไว้นี่เนาะ
เอาไว้นี่ล่ะเพราะว่า
ให้แม่เตี้ยจ้ะ
อันนี้เอามาส่งซุมื้อ ปู่สันเบิดมาส่ง
ค่ะผู้เขามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องพระอุทิศแม่พิมพ์มีโชคนะเด้อจ้ะอีกช่องหนึ่งก็ช่องแม่พิมพ์พารวย มื้อนี้ก็แม่พิมพ์กับพระอุทิศก็ได้ไปหาหลวงปู่เด้อจ้ะ หลวงปู่เป็นเจ้าอาวาสนี่ล่ะจ้ะหลวงปู่เจ้าอาวาสองค์เก่าเพิ่นมรณภาพไป บาดนี้เพิ่นมาเข้าฝันเด้อจ้ะ เอฟ ซี เพิ่นมาเข้าฝัน หลวงปู่เจ้าอาวาสองค์ปัจจุบันจ้ะ มาเข้าฝันบอกเลขตั้งแต่ตองวดเลยเพราะว่า งวดที่แล้วน่ะเพิ่นก็ฝันเกี่ยว หลวงปู่เจ้าอาวาสเพิ่นฝันเกี่ยว เลขก็ออกศูนย์เจ็ดจ้ะเจ็ดศูนย์ออกพศออกอายุเพิ่นนี่จ้ะออกอายุเพิ่นเนาะ ออกเทิงหาศูนย์เทิงเจ็ดศูนย์จ้ะงวดที่แล้วนี่ บาดนี้เพิ่นมาฝันเกี่ยวอีก ฝันตั้งแต่ตองงวดเลยเพิ่นว่าสิไปอีหยังยากแท้เพิ่นเลยเขียนให้เลยเลขจ้ะ ศูนย์หกสามเด้อจ้ะ เอฟ ซี เพิ่นเขียนให้ เลขออกแล้วตกกลางคืนมาหลวงปู่เจ้าอาวาสเลยฝันจ้ะเพิ่นมาบอกอีกนั่นล่ะ แต่ว่าดาบสองเล่มนั่นจ้าสิตีเป็นจังใด เอฟ ซี ก็ตีนำกันเด้อจ้ะ แต่ว่าแม่พิมพ์ก็จับเอาคำเว้าหลวงปู่แล้วมันว่า ศูนย์เจ็ดสามศูนย์หกสามแม่พิมพ์เลยจับเอามาลงให้ เอฟ ซี เบิ่งแต่ว่า หลวงปู่เว้าความฝันนั่นก็คือ ฟังนำกันแล้วก็ตีเอาแม่พิมพ์ก็บ่รู้จะตีเป็นตัวใดก็พออุทิศเนาะจ้ะ กะคันผู้ใดมีโชคมีดวงก็สิได้เด้อเพราะว่าหลวงปู่เพิ่นจะให้ปริศนาจังซี่ล่ะจ้ะ แต่ว่าที่ว่าขอว่าให้มาบอกชัดๆแหน่อยากจะแจกเขาหาบ่มีเงินว่าซั่น ไม่ออกคำเพิ่นว่าเนาะค่ะเนาะ มาบอกสามตัวตรงๆเลย เพิ่นก็เลยอันมาเข้าฝันหลวงปู่เจ้าอาวาสองค์ปัจจุบันนี่ล่ะจ้ะมาบอกเลยว่าศูนย์หกสาม นี่ล่ะจ้ะให้เป็นแนวทาง เอฟ ซี เด้อแต่ว่าแม่พิมพ์ก็ได้ไปหา เพิ่นไปซอยเพิ่นมุงหลังคาจะเอาเงินไปบริจาคซอยเพิ่นเนาะจ้ะตาม กำลังนี่ละ แต่ว่าถ้าเลขเข้างวดนี้ ของหลวงปู่นี่เข้าอีหลีก็สิได้ไปซอยเพิ่นหลายๆจ้ะ ศูนย์หกสาม กับเจ็ดสามนี่ล่ะจ้ะแม่พิมพ์ก็จับใจความเพิ่นมาแบ่งปันกันเนาะจ้ะเนาะบ่รู้ว่าจะเป็นตัวใด เอฟ ซี ก็ฟังนำกันซอยกันตีซอยกันซื้อเอาถ้าเฮามีบุญมีดวง ก็คงจะได้จ้ะ อยากให้อันมีสายบุญไปซอยปูสร้างโน่นนี่นั่นเนี่ยจ้ะหลายอย่างยังขาดการบูรณะเนาะจ้ะเนาะ จังใดก็ได้ให้ เอฟ ซี ได้โชคได้ลาภนำเด้อ เจ้าวาดผู้เพิ่นอันมรณภาพไปน่ะจ้ะ ก็ถ้าได้แจกเขาหาเพิ่น จังใดก็ให้ได้โชคได้ลาภนำกันเพราะว่า เพิ่นมาเข้าฝัน นี่ล่ะจ้ะ
เฮาก็ สวดแล้วเฮาก็ขอเพิ่นอีก ฝัน เกี่ยวกับวัดนี่ล่ะ หรือกูไปวัดดู <laughs> แต่ที่มื้อเช้ามาลางเทื่อกูไปวัดดูบ่ หั่นน่ะ
มาเนี่ยคัน คันมันบ่มาก็ถามว่ามันไอ้เตี้ยมาบ่วะ แนวมันมาสิแต่ว่าคันมันคนธรรมดา คันมันธรรมดาเนาะ สามแต่สามปีเลยมันตะวันมาซุมื้อซุมื้อนี่ตะวันไปตลอดตลอด
แต่อยู่บ้านเขาเจ้าก็สิ้นเลยคันบ่เห็นเฮามาวัดเอ้ามึงบ่ไปวัดซะบ่มื้อนี้
แน่จั่งซั้น
คันเห็นเฮาบ่มา
ค่ะก็ให้เป็นแนวทางเด้อ เอฟ ซี เด้อเพราะว่างวดที่แล้วเพิ่นถูกทั้งล่างทั้งบนเลยจ้ะ ก็ฝันเกี่ยวกับหลวงปู่เจ้าอาวาสที่มรณภาพนั่นล่ะจ้ะ ก็ถูกอายุเพิ่นนี่ล่ะแล้วก็หลวงปู่เจ้าอาวาสองค์ปัจจุบันเก็บเงินแบ่งห้าสิบได้เทิงฝันเกี่ยวหลวงปู่เจ้าอาวาสองค์มรณภาพไปนั่นจ้ะฝันว่าเพิ่นจูดบั้งไฟบั้งไฟขึ้นสูงสูงปู่บอกให้ฟังเนาะจ้ะ มันก็เลยออกอายุเพิ่นแต่ว่างวดนี้ก็ฝันเกี่ยวเพิ่นคือเก่าล่ะหลวงปู่ว่าเนาะจ้ะ จังใดก็สิมีโชคมีลาภค่ะคักแม่พิมพ์ว่า ก็เป็นโอกาสดีได้มาหาหลวงปู่นำอันยาคลอโรฟิลมาให้หลวงปู่สันนี่ล่ะจ้าจะได้อันบำรุงร่างกายให้หลวงปู่แข็งแรงเนาะจ้ะเนาะให้ได้โชคได้ลาภนำกันทุกคน ก็ลูก ลูกศิษย์ลูกหาก็หลายจ้ะหลวงปู่ก็ได้ แต่ว่าแม่พิมพ์กับพ่ออุทิศก็เป็นลูกศิษย์เอกเพิ่นคือกันจ้า หลวงปู่อัน เจิมให้ทุกอย่าง รถ แม้แต่ค้าขายอีหยังก็ไหลลื่นเบิดจ้ะก็เลยมาหาหลวงปู่เนาะจ้ะเนาะเป็นลูกศิษย์เอกเพิ่นนี่ล่ะจ้ะ สำหรับมื้อนี้ก็ส่ำนี้ก่อนเนาะค่ะเนาะสวัสดีค่ะ